คุณเคยฝันบ้างไหม ว่าตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆ ชีวิตก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อวานคุณอาจจะเป็นคนธรรมดาที่ต้องคอยกังวลค่าใช้จ่ายสิ้นเดือน แต่วันนี้คุณมีเงินก้อนโตอยู่ในบัญชี เงินที่มากพอจะซื้อบ้านหลังใหญ่ รถหรู หรือพาไปเที่ยวรอบโลกในทันที นั่นแหละคือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า ความรวยเฉียบพลัน หรือรวยโดยบังเอิญมันเหมือนฝันที่ใครก็อยากให้เกิดขึ้นจริง แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ ความรวยเฉียบพลันไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่ง หลายคนที่ถูกรางวัลใหญ่ ได้เงินตกฟาก หรือจับโชคครั้งใหญ่ในชีวิต กลับไม่ได้มีจุดจบอย่างที่หวัง บางคนหมดตัวเร็วกว่าที่คิด บางคนกลับย่ำแย่กว่าเดิม เพราะเขาไม่เคยเตรียมใจรับมือกับมันเลยแม้แต่น้อย ความรวยที่มาเร็ว มันเหมือนน้ำหลากที่ท่วมเข้ามาอย่างรุนแรง ถ้าพื้นฐานของเรามันเปราะบาง พื้นมันก็พังทลาย เงินที่ดูเหมือนจะช่วยชีวิต กลับกลายเป็นสิ่งที่กดเราลงไปลึกกว่าเดิม คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของเศรษฐีลอตเตอรี่ที่ถังแตกภายในเวลาไม่กี่ปี คนที่มีเงินก้อนใหญ่แต่จบชีวิตด้วยหนี้สิน หรือคนที่สูญเสียครอบครัวเพราะไม่รู้จักควบคุมตัวเอง และไม่รู้จักควบคุมเงิน แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ความรวยเฉียบพลันก็อาจเป็นเหมือนโอกาสครั้งใหญ่ของชีวิต ถ้าเราใช้มันให้ถูกทาง ถ้าเราไม่ปล่อยให้เงินเข้ามาคุมใจเรา แต่เราใช้ใจที่มั่นคงควบคุมเงินแทน เงินก้อนนั้นอาจจะเป็นสะพานที่พาเราเดินข้ามจากชีวิตธรรมดา ไปสู่ความมั่งคั่งที่มั่นคงได้ทาง เพราะฉะนั้นความลับของความรวยเฉียบพลันไม่ใช่แค่ได้เงิน แต่คือการรับมือกับเงินก้อนนั้นอย่างไร จะใช้มันยังไง จะปกป้องมันยังไง และจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความมั่งคั่งถาวร แทนที่จะเป็นหายนะ วันนี้ผมอยากพาคุณมาค้นหา 7 ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ ความลับที่อาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณต่อการรวยแบบบังเกิญไปตลอดกาล เพราะการรวยเร็วไม่ใช่ทุกครั้งที่จะกลายเป็นคำอวยพร บางทีมันอาจจะเป็นคำสาปที่แฝงมาในรูปแบบของโชค แต่ถ้าคุณรู้ความลับเหล่านี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนคำสาปให้กลายเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็ได้
ข้อที่ 1 ความลับข้อที่ 1 ความมั่นคงทางใจมาก่อนเงินก้อน เวลาพูดถึงความรวยเฉียบพลัน คนส่วนใหญ่คิดถึงภาพสวยหรูเหมือนในละครหรือนิทาน อยู่ดีๆ ก็มีเงินหล่นทับ ได้โชคลาภไม่คาดฝัน ได้เงินล้านเข้าบัญชีแบบไม่ต้องออกแรง แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเลยก็คือ ถ้าใจไม่มั่นคง เงินก้อนนั้นอาจจะเป็นยาพิษมากกว่ายาแก้จน ความจริงก็คือ คนเราทุกคนมีกรอบความคิดเรื่องเงินอยู่ในหัวลึกๆ ตั้งแต่เด็ก บางคนถูกสอนให้ใช้เงินทันทีที่ได้มา บางคนถูกสอนให้กลัวเงิน จับเงินแล้วร้อนมือ ไม่กล้าใช้ ไม่กล้าลงทุน หรือบางคนเห็นพ่อแม่ใช้ชีวิตแบบหมุนไม่ทันเงินตั้งแต่เด็ก โตมาก็แบกความคิดว่ายังไงเราก็ไม่มีวันรวย แล้วพอวันหนึ่ง เงินก้อนใหญ่มาหาเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ใจที่ไม่พร้อมก็ทำลายทุกอย่างที่เงินจะสร้างได้ ยกตัวอย่างจริงที่เราเห็นกันบ่อยๆ คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ พอได้เงินมาก็ใช้เงินไปกับซื้อของฟุ่มเฟือย ซื้อบ้าน ซื้อรถ แจกเงินญาติ ซื้อเพื่อนเลี้ยงคนรอบตัว ใช้เงินเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองที่เคยขาดหายไป พอหมดเงิน เขาก็กลับไปจุดเดิม บางครั้งเลวร้ายกว่าเดิม เพราะหนี้สินและความสัมพันธ์รอบตัวที่พังลง เพราะฉะนั้น ความลับแรกของการรวยเฉียบพลันคือ ใจต้องมั่นคงก่อนเงินจะมา ถ้าใจเราโหยหา เราจะใช้เงินเพื่อกลบแผลใจทันที แต่ถ้าใจเรานิ่งพอ เราจะใช้เงินเพื่อสร้างอนาคต คนที่เข้าใจเรื่องนี้จะรู้ว่าก่อนจะใช้เงินก้อนแรก เราต้องถามตัวเองก่อนว่า จริง ๆ แล้วเงินก้อนนี้ควรไปอยู่ตรงไหนที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้กับชีวิต การมีใจมั่นคงไม่ใช่เรื่องของการห้ามใจไม่ใช้แต่คือ การรู้จักคุณค่าของเงิน ว่าเงินคือพลังงานไม่ใช่ของเล่น ถ้าเอาพลังงานไปทิ้งกับสิ่งไร้สาระ คุณก็ได้ความสุขชั่วคราว แต่ถ้าเอาพลังงานไปใส่ไว้กับสิ่งที่สร้างคุณค่า มันจะงอกเงยกลับมาและช่วยคุณได้ตลอดชีวิต มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกว่า เงินคือเครื่องขยาย คุณเป็นคนแบบไหน เงินจะขยายสิ่งนั้นออกไป ถ้าคุณเป็นคนขาดสติ เงินจะขยายความไร้สติ ถ้าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว เงินจะขยายความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีวินัย มั่นคงและรู้จักสร้างคุณค่า เงินจะขยายสิ่งนั้นให้ใหญ่ขึ้นหลายสิบหลายร้อยเท่า ดังนั้น คนที่รวยเฉียบพลันแล้วอยู่รอดได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะใจเขาแข็งพอที่จะไม่ปล่อยให้เงินเข้ามาคุมตัวเอง เขาเป็นคนคุมเงินแทน และเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย ลองถามตัวเองดูครับ ถ้าวันนี้คุณได้โชคลาภก้อนใหญ่จริง ๆ คำถามที่คุณจะถามตัวเองคือ เอาเงินนี้ไปใช้ให้หายแค้น หายอยาก หายโหย หรือคุณจะถามว่าจะใช้เงินก้อนนี้ยังไงเพื่อสร้างอิสรภาพในอนาคต คำตอบของคุณนี่แหละ คือสิ่งที่จะกำหนดว่าความรวยเฉียบพลันจะเป็นของขวัญหรือจะเป็นคำสาป
ความลับข้อที่ 2 ความรู้คือเกราะป้องกันความรวยเฉียบพลัน หลายคนฝันว่า อยากมีเงินก้อนใหญ่มาแบบไม่ทันตั้งตัว อยากมีโชคลาภอยากถูกหวย อยากได้เงินมรดก หรือมีใครโอนเงินเข้ามาโดยไม่ต้องลงแรง แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ เงินก้อนนั้นจะอยู่กับเราไม่นาน ถ้าเราไม่มีความรู้ที่จะรักษามันเอาไว้ การรวยเฉียบพลันจึงมักกลายเป็นแค่ความทรงจำชั่วคราว ไม่ใช่ความมั่งคั่งถาวร ลองนึกภาพว่า คุณได้ทองคำก้อนใหญ่ แต่คุณไม่รู้ว่าเก็บยังไง ไม่รู้ว่าต้องระวังอะไร ทองคำนั้นจะถูกขโมย ถูกหลอก หรือถูกใช้ไปโดยไม่ทันรู้ตัว เช่นเดียวกันกับเงิน เงินคือเครื่องมือที่ต้องอาศัยความรู้ในการใช้งาน ถ้าไม่รู้จักใช้ มันจะหายไปอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่เรามักเห็นข่าวว่า คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ กลับมาล้มละลายภายในไม่กี่ปี เพราะพวกเขารวยเงิน แต่จนความรู้ พอมีเงินมาก็รีบซื้อของที่อยากได้ ใช้เพื่อโชว์ฐานะ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ หรือไม่รู้จักวิธีปกป้องทรัพย์สินจากคนรอบตัวที่เข้ามาก่อกิน และเมื่อเงินหมด ความทุกข์ที่เหลืออยู่กลับหนักกว่าเดิมหลายเท่า ตรงกันข้าม คนที่มีความรู้ แม้จะได้มาเพียงเงินก้อนเล็ก ๆ ก็สามารถต่อยอดให้กลายเป็นความมั่งคั่งยั่งยืนได้ เพราะพวกเขารู้จักใช้เงินอย่างมีระบบ รู้จักปกป้องเงินจากความโลภและการตัดสินใจผิดพลาด และรู้จักใช้เงินเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่เพียงเพื่อความฟุ้งเฟ้อ ความรู้เรื่องเงินไม่ได้หมายถึงสูตรลับการลงทุนเท่านั้น แต่มันคือความเข้าใจในหลักการง่าย ๆ เช่น การบริหารรายรับรายจ่าย รู้จักวางระบบว่าเงินก้อนที่ได้มาจะถูกแบ่งเป็นกี่ส่วน ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ เก็บกี่เปอร์เซ็นต์ การป้องกันความเสี่ยง ไม่เอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ ไม่ปล่อยให้ความโลภนำทาง การสร้างกระแสเงินสด เงินก้อนที่ได้มาไม่ใช่มีไว้เพื่อใช้จนหมด แต่ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นรายได้ที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ การลงทุนในความรู้ตัวเอง ใช้เงินบางส่วนไปกับการเรียนรู้ เพื่อให้ตัวเองมีเครื่องมือป้องกันและต่อยอด เพราะความรู้เปรียบเสมือนเกราะที่ปกป้องเงินจากความโง่ชั่ววูบ เราอาจพลาดไม่ได้หากวันหนึ่งโชคชะตาเล่นตลก โยนเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ แต่เราต้องมั่นใจว่าเราจะไม่กลายเป็นเหยื่อของตัวเอง ความรู้ที่เราสะสมมาตลอดชีวิตนี่แหละ คือกรอบป้องกันที่แท้จริง มีคำพูดหนึ่งที่กระแทกใจว่า เงินที่ไม่มีความรู้คุ้มกันก็เหมือนคนที่ชนะสงครามโดยไม่มีเกราะป้องกัน คุณอาจจะได้ชัยชนะเพียงชั่วขณะ แต่สุดท้ายคุณจะบาดเจ็บและล้มลงง่ายกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นการเตรียมความรู้ก่อนที่จะรวย จึงสำคัญยิ่งกว่าการหาทางรวยซะอีก ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าวันนี้คุณได้เงิน 10 ล้าน คุณมีความรู้พอจะรักษามันไหม คุณรู้จักการวางแผนภาษีไหม คุณรู้จักการลงทุนที่เหมาะกับตัวเองไหม คุณรู้จักเลือกที่ปรึกษาการเงินที่ไม่หักหลังไหม ถ้าคำตอบคือยังไม่รู้ นั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่พร้อมสำหรับความรวยเฉียบพลัน และเงินก้อนนั้นอาจทำร้ายคุณมากกว่าช่วยคุณ สุดท้ายแล้ว ความลับของความรวยเฉียบพลันไม่ใช่แค่การได้โชคลาภ แต่คือการเตรียมความรู้ให้พร้อมก่อนโชคลาภจะมา ถ้าคุณเตรียมใจและเตรียมความรู้ไว้ คุณจะไม่ใช่แค่เศรษฐีชั่วคราว แต่จะเป็นเศรษฐีที่แท้จริงที่ยืนระยะได้ยาวนาน ความลับข้อที่ 3 ความสัมพันธ์คือเข็มทิศของความรวยเฉียบพลัน หลายคนเชื่อว่า การรวยเฉียบพลันเป็นเรื่องของโชคลาภหรือดวงชะตา แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะรักษาความมั่งคั่งนั้นได้หรือไม่ มักไม่ใช่เงินก้อนที่อยู่ในมือ แต่คือคนที่อยู่รอบตัวคุณ ความสัมพันธ์จึงเปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะบอกทาง ว่าคุณจะเดินไปสู่ความรุ่งเรือง หรือจะหลงทางไปสู่ความพังทลาย เมื่อคุณได้โชคใหญ่ เงินก้อนโต หรือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต คุณจะสังเกตได้ทันทีว่า คนรอบข้างจะเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจ เพื่อนเก่าที่ไม่เคยโทรหากลับมาหาคุณ ญาติที่หายไปนานกลับมาเยี่ยม คนที่เคยไม่สนใจคุณกลับยิ้มเข้าหา นี่คือแรงดึงดูดของเงินที่ทำให้ความสัมพันธ์รอบตัวแปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และถ้าคุณไม่รู้จักใช้สายตาที่เฉียบคมมองทะลุใจคน เงินที่คุณได้มาก็อาจจะกลายเป็นตั๋วเข้าสู่โลกแห่งความทุกข์แทนที่จะเป็นความสุข ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่จริงใจ จะกลายเป็นเหมือนเกราะคุ้มกัน เงินก้อนที่คุณได้มาจะถูกห้อมล้อมด้วยคำแนะนำดีๆ การสนับสนุนที่จริงใจ และการปกป้องที่เกิดจากความรักแท้จริง ไม่ใช่เพราะเงิน แต่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยคนที่เห็นแก่ตัว จะเป็นเหมือนบ่อดูดกลืน เงินของคุณจะถูกใช้ไปเพื่อตอบสนองความต้องการของคนอื่น จนคุณไม่มีโอกาสได้ใช้มันเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้มั่นคง ลองคิดดูว่า ถ้าคุณมีเงินก้อนใหญ่ แต่เพื่อนรอบตัวคือเพื่อนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยชวนไปเที่ยว ชวนไปเลี้ยงเหล้า ชวนไปใช้เงินโชว์ฐานะ คุณจะถูกดึงเข้าสู่วงจรการใช้เงินอย่างไม่รู้จบ และไม่นานเงินก็จะหมด แต่ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคู่คิดที่ดีที่กระตุ้นให้คุณลงทุนให้ถูกทาง แนะนำวิธีใช้เงินเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม หรืออย่างน้อยที่สุด คอยเตือนให้คุณมีสติ คุณจะรอดจากการเสียเงินอย่างไร้ค่า นอกจากนี้ ความสัมพันธ์กับที่ปรึกษาก็สำคัญไม่แพ้กัน คนที่ได้รวยเฉียบพลัน มักจะดึงดูดที่ปรึกษาหลายรูปแบบ ทั้งที่จริงใจและที่หวังผล คนฉลาดต้องเรียนรู้ที่จะฟัง แต่อย่าเชื่อทั้งหมด ต้องใช้ความรู้ประกอบการตัดสินใจ เพราะคำแนะนำผิดๆจากคนที่ไม่หวังดี ก็อาจทำให้คุณหมดตัวเร็วกว่าที่คิด ในอีกมุมหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวคือแหล่งพลังงานที่แท้จริง หลายครั้งคนที่รวยเฉียบพลันต้องเจอความกดดันจากภายนอก แต่ถ้ามีครอบครัวที่คอยเป็นหลัก คอยเตือน คอยดึงคุณกลับสู่ความพอดี เงินก้อนนั้นจะไม่กลืนกินคุณ แต่จะกลายเป็นบันไดที่ทำให้ครอบครัวเติบโตไปด้วยกัน ดังนั้น ความลับที่แท้จริงของการรักษาความรวยเฉียบพลัน คือการเลือกคนที่อยู่รอบตัวให้ถูกคน และกล้าที่จะตัดคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ออกไป มันไม่ใช่เรื่องใจร้าย แต่มันคือการปกป้องตัวเอง เพราะเข็มทิศที่ผิดพาเราหลงทางได้ง่ายกว่าที่คิด ท้ายที่สุดอย่าลืมว่า ความรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนเงินที่มี แต่จากคุณภาพของคนที่อยู่ข้างคุณ ถ้าเข็มทิศชีวิตคุณชี้ไปในทิศทางที่ถูก คุณจะไม่ใช่แค่เศรษฐีเฉียบพลัน แต่จะเป็นเศรษฐีที่มีความสุข และยืนระยะได้ยาวนาน ความลับข้อที่ 4 การจัดการอารมณ์หลังรวยเฉียบพลัน เงินก้อนใหญ่ที่หล่นมาบนตักในชั่วข้ามคืน ไม่ต่างอะไรกับไฟกองใหญ่ มันสามารถให้ความอบอุ่น ให้พลังงาน และสร้างแสงสว่างในชีวิตได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้จักควบคุมไฟ มันก็พร้อมที่จะเผาผลาญทุกสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน และเชื้อไฟที่อันตรายที่สุดไม่ใช่เงินในมือ แต่คืออารมณ์ที่ประทุขึ้นมา หลังจากได้รวยเฉียบพลัน คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนให้รับมือกับความรู้สึกที่พุ่งสูงแบบนี้ เมื่อมีเงินมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จิตใจมักจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์หลายด้าน ทั้งความดีใจที่มากเกินไป ความมั่นใจที่พุ่งทะยาน จนกลายเป็นความหลง ความอยากเอาคืนคนที่เคยดูถูก และความรู้สึกว่าตัวเองควรได้รับการยกย่องเหนือใคร อารมณ์เหล่านี้ถ้าไม่ถูกควบคุม จะกลายเป็นกับดักอันตรายที่พาคุณเข้าสู่หายนะได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ หลายคนที่ถูกรางวัลใหญ่ หรือได้เงินก้อนโตในชีวิตทันที บางคนรู้สึกอยากแสดงตัวตนใหม่ทันที ซื้อของแบรนด์เนมทุกอย่าง จัดปาร์ตี้ เลี้ยงเพื่อนฝูง ใช้ชีวิต OR เพื่อโชว์ว่าฉันรวยแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พลังงานของเงินถูกใช้ไปเพื่อตอบสนองอารมณ์ในระยะสั้น ผลที่ตามมาคือ หมดตัวอย่างรวดเร็ว และแย่ไปกว่านั้นคือ ภาพลักษณ์และความเคารพที่คิดว่าซื้อได้ด้วยเงิน กลับสลายหายไปเมื่อเงินหมด ในอีกด้านหนึ่ง บางคนกลับถูกอารมณ์ลบครอบงำ เช่นความกลัวว่าจะถูกโกง ความระแวงว่าจะถูกเอาเปรียบ หรือความกดดันจากการแบกเงินก้อนใหญ่ไว้ในมือ อารมณ์เหล่านี้ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาด ลงทุนโดยขาดเหตุผล ปิดกั้นโอกาสใหม่ๆ หรือเก็บเงินไว้อย่างแน่นหนา จนไม่กล้าใช้มันเพื่อสร้างสิ่งที่ยั่งยืน ความลับของผู้ที่สามารถเปลี่ยนความรวยเฉียบพลัน ให้กลายเป็นความมั่งคั่งระยะยาวได้คือ การจัดการอารมณ์ให้อยู่เหนือเงิน พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ดีใจจนลืมตัว และไม่ปล่อยให้อารมณ์กลัวกลายเป็นกรงขัง พวกเขาจะหยุดก่อนใช้ คิดก่อนตัดสินใจ และควบคุมก่อนลงมือทำทุกครั้ง เพราะรู้ว่าอารมณ์ที่ร้อนแรงสามารถทำลายโอกาสได้เร็วกว่าความผิดพลาดด้านการเงินซะอีก ลองสังเกตนักธุรกิจหรือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ พวกเขาไม่เคยรีบร้อนตัดสินใจตอนที่อารมณ์พุ่งสูง ไม่ว่าดีใจ โกรธ หรือกลัว พวกเขาจะเว้นจังหวะเพื่อให้สมองกลับมาใช้เหตุผล การรวยเฉียบพลันก็เช่นกัน คุณต้องมีระเบียบวินัยทางอารมณ์ ก่อนจะมีระเบียบวินัยทางการเงิน ถ้าคุณควบคุมจิตใจได้ เงินจะกลายเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์คุม เงินจะกลายเป็นนายที่โหดร้าย และพาคุณตกเหว อีกสิ่งสำคัญคือ การยอมรับความจริงว่า เงินก้อนนั้นไม่ได้ทำให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในทันที คุณยังคงเป็นคุณ เพียงแต่มีพลังเพิ่มขึ้น การมีเงินไม่ได้ลบความผิดพลาดในอดีต มันแค่ขยายสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ถ้าคุณมีนิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือย คุณจะฟุ่มเฟือยหนักกว่าเดิม ถ้าคุณมีนิสัยประหยัดและลงทุน คุณจะขยายสิ่งนั้นไปสู่ระดับใหม่ อารมณ์คือกุญแจที่จะชี้ชัดว่าคุณจะไปในทิศทางใด สุดท้าย ความรวยเฉียบพลันไม่ใช่คำตอบ แต่มันคือบททดสอบ บททดสอบว่าคุณมีวินัยพอที่จะควบคุมตัวเองหรือไม่ มีสติพอที่จะไม่ปล่อยให้ไฟอารมณ์เผาผลาญคุณหรือเปล่า ถ้าคุณชนะอารมณ์ได้ คุณจะไม่ใช่แค่เศรษฐีชั่วคราว แต่จะเป็นผู้นำชีวิตที่ใช้เงินเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้าชีวิต
ความลับข้อที่ 5 ใช้เงินก้อนเป็นเครื่องมือสร้าง ไม่ใช่เครื่องมือโชว์ เมื่อคนส่วนใหญ่ได้รับเงินก้อนโตแบบไม่คาดฝัน สิ่งแรกที่ผุดขึ้นในใจคือ ฉันจะแสดงให้โลกเห็นว่าฉันรวยแล้ว รถหรู บ้านใหญ่ กระเป๋าแบรนด์ดัง การเลี้ยงโต๊ะจีนให้เพื่อนฝูง ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือโชว์ฐานะทันที และนี่แหละคือความผิดพลาดที่พังมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะการโชว์คือการใช้พลังงานเพื่อหวังคำชื่นชมภายนอก แต่การสร้างคือการใช้พลังงานเพื่อสร้างคุณค่าในอนาคต ความลับที่แท้จริงของความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นเชื่อว่าคุณรวย แต่มันอยู่ที่การทำให้เงินก้อนนี้กลายเป็นรากฐานที่งอกงามต่อเนื่อง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกลงดิน ถ้าคุณกินเมล็ดพันธุ์ คุณก็อิ่มแค่ชั่วครู่ แต่ถ้าคุณปลูกมัน มันจะงอกเป็นต้นไม้ที่ให้ผลผลิตไปตลอดกาล คนที่เข้าใจความลับนี้จะมองเงินก้อนโตไม่ต่างอะไรกับพลังงานสำรองที่ถูกส่งมาให้ เพื่อขยายศักยภาพในชีวิต ไม่ใช่เพื่อสนองความอยากชั่วคราว เขาจะใช้เงินนั้นเป็นเครื่องมือสร้าง เช่น ลงทุนสร้างสินทรัพย์ที่งอกเงย ลงทุนในความรู้เพื่อเพิ่มทักษะ ลงทุนในธุรกิจที่สร้างรายได้ถาวร หรือแม้กระทั่งลงทุนในสุขภาพที่ดี เพื่อยืดอายุการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สิ่งที่อันตรายคือ กับดักโชว์ เพราะมันเหมือนยาพิษที่หวาน อาจทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในสายตาคนอื่น แต่จริงๆ แล้วมันกำลังดูดพลังชีวิต และดูดอนาคตของคุณออกไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินเพื่อโชว์ คุณกำลังบอกอนาคตว่า ฉันไม่สนใจเธอ และทุกครั้งที่คุณลงทุนเพื่อสร้าง คุณกำลังบอกอนาคตว่า ฉันจะดูแลเธอ ยกตัวอย่างจริง คนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่หลายสิบล้านในหลายประเทศ ส่วนใหญ่หายไปในเวลาไม่กี่ปี เพราะใช้เงินเพื่อโชว์ ใช้เงินเพื่อตอบสนองความอยากในทันที ผลสุดท้ายเงินหมดเร็ว ความสัมพันธ์พัง และกลับมาติดหนี้เหมือนเดิม ตรงกันข้าม คนที่รวยจากการสร้างธุรกิจหรือสะสมสินทรัพย์ทีละน้อย พวกเขาแทบไม่จำเป็นต้องโชว์ เพราะผลงานและรากฐานที่เขาสร้าง คือคำตอบที่แข็งแรงกว่า
การใช้เงินก้อนเป็นเครื่องมือสร้างยังมีพลังที่ซ่อนอยู่อีกอย่างคือ มันสร้างความมั่นคงในใจ ความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะคุณวางแผนและลงมือทำให้เงินงอกเงย ความมั่นใจนี้จะทำให้คุณยืนได้มั่นคงยิ่งกว่าใคร เพราะคุณไม่ต้องพึ่งพาความบังเอิญอีกต่อไป ลองถามตัวเองทุกครั้งที่คุณจะใช้เงินก้อนนั้นว่า สิ่งนี้คือการโชว์หรือการสร้าง ถ้าเป็นการโชว์ คุณจะได้เพียงเสียงปรบมือระยะสั้นที่ดับลงทันทีที่เงินหมด แต่ถ้าเป็นการสร้าง คุณจะได้เสียงปรบมือที่ก้องอยู่ในใจตัวเอง และสะท้อนออกมาในอนาคตที่มั่นคง ดังนั้น ความลับนี้คือกุญแจที่พลิกเกม ความรวยเฉียบพลัน ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นเรื่องชั่วคราว ถ้าคุณมีวินัยพอที่จะเปลี่ยนมันเป็นเครื่องมือสร้าง คุณจะไม่เพียงแต่รวย แต่คุณจะสร้างความมั่งคั่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้
ความลับข้อที่ 6 รวยแบบเฉียบพลัน ต้องรู้จักหยุด และยืด หลายคนเมื่อเจอความรวยแบบเฉียบพลันหรือบังเอิญ ก็มักเผลอไปกับความเร็วของมัน เงินไหลมาแบบฟ้าผ่า จิตใจก็เลยเชื่อว่าทุกอย่างจะเร็วและง่ายเสมอ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความเร็ว แต่มันเกิดจากการหยุดเพื่อคิด และการยืดเพื่อยืดอายุพลังของเงินให้นานที่สุด การหยุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหยุดใช้เงินทั้งหมด แต่หมายถึงการหยุดอารมณ์ หยุดความอยาก หยุดความประมาท คนที่รวยเฉียบพลันแล้วไม่หยุด มักจะถูกอารมณ์พาไป จนตัดสินใจผิดพลาดแบบไม่มีทางย้อนคืน การหยุดคือการให้เวลากับตัวเองในการมองภาพใหญ่ ทบทวนเป้าหมาย และวางระบบที่จะทำให้เงินนี้ไม่ไหลออกไปแบบไร้ทิศทาง ส่วนการยืดก็คือการทำให้เงินก้อนที่ได้มานั้นไม่หมดไปในเร็ววัน แต่ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ยืดเวลาให้มันทำงานแทนเรา ยืดพลังให้มันแตกหน่อกลายเป็นรายได้ถาวร การยืดไม่ใช่การเก็บเงินในธนาคารอย่างเดียว แต่คือการสร้างท่อรายได้ใหม่จากเงินก้อนนั้น ยิ่งท่อรายได้มากและยั่งยืน เงินยิ่งยืดและงอกเงย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ คนที่ถูกรางวัลหรือได้เงินก้อนใหญ่แล้ว เอาไปซื้อของฟุ่มเฟือย เขาจะรู้สึกสนุกกับความเร็วแต่เงินหมดเร็วมากเช่นกัน ตรงกันข้ามกับคนที่เลือกหยุดคิดก่อน แล้วเอาเงินไปซื้อทรัพย์สิน ซื้อที่ดิน ลงทุนในธุรกิจ หรือแม้กระทั่งซื้อความรู้เพื่อสร้างทักษะใหม่ เขาอาจไม่ได้ใช้เงินเร็ว แต่เงินของเขายืดและสร้างมูลค่าเพิ่มมหาศาลในอนาคต
ความลับที่ซ่อนอยู่นี่คือ ความมั่งคั่งยั่งยืน ต้องอาศัยความช้า ไม่ใช่ความเร็ว คนส่วนใหญ่กลัวเสียโอกาสเลยเร่งใช้เงินทันที แต่คนที่เข้าใจจะเลือกหยุดรอให้ใจนิ่งก่อนตัดสินใจ และเมื่อเขาเลือกยืด เขาจะมีเวลาให้เงินทำงานแทน เขาจะไม่เผาผลาญเงินเพื่อความสุขชั่วคราว แต่เขาจะปล่อยให้เงินสร้างความสุขระยะยาวแทน การหยุดยังมีอีกพลังหนึ่งคือ มันป้องกันเราจากกับดักคนรอบตัว พอเรารวยเฉียบพลันคนรอบข้างจะเริ่มเข้ามา ทั้งญาติ เพื่อน หรือแม้แต่คนไม่รู้จัก ที่พยายามดึงเงินจากเรา ถ้าเราไม่หยุดคิดให้ดี เงินจะไหลออกไปอย่างรวดเร็วและไม่มีวันกลับมา แต่ถ้าเราหยุดพอที่จะมองออกว่า ใครมาด้วยใจจริง ใครมาเพราะผลประโยชน์ เราจะสามารถใช้เงินได้อย่างฉลาดและมีเกราะป้องกัน ในอีกมุมหนึ่ง การยืดยังหมายถึงการยืดเวลาเรียนรู้ของเรา เงินที่ได้มาแบบบังเอิญไม่ได้มาพร้อมกับทักษะการจัดการเสมอไป ดังนั้นถ้าเราไม่ยืดเวลาเรียนรู้ เราก็จะใช้เงินผิดทาง แต่ถ้าเราแบ่งเงินก้อนนี้มาลงทุนในความรู้ ลงทุนในประสบการณ์ เงินจะถูกใช้ไปเพื่อสร้างปัญญา และปัญญานี่แหละ ที่จะทำให้เงินกลับมาเพิ่มขึ้น ดังนั้น ความลับนี้คือการเตือนใจว่า ความเร็วของเงินที่ไหลเข้ามาแบบเฉียบพลัน ไม่ควรทำให้เราตื่นตระหนก หรือหลงระเริงจนใช้เงินอย่างไม่คิด แต่ควรเปลี่ยนมันเป็นจังหวะที่เราจะหยุดและยืด เพื่อให้เงินที่ได้มาอยู่กับเราไปนานที่สุด และงอกเงยจนกลายเป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืน หยุดเพื่อมองภาพใหญ่ และยืดเพื่อสร้างอนาคต นี่คือกุญแจของคนที่รู้จักเปลี่ยนความบังเอิญเป็นความมั่งคั่งจริง ๆ
ความลับข้อที่ 7 รวยแบบเฉียบพลัน ต้องมีกรอบความคิดที่ใหญ่กว่าเงิน รวยแบบเฉียบพลันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ต่อจิตใจและกรอบความคิด คนที่จู่ๆมีเงินก้อนโต แต่ยังมีกรอบความคิดเล็ก เขาจะใช้เงินเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ ใช้ไปเรื่อยๆ จนหมดไปในพริบตา เขาเชื่อว่าเงินคือคำตอบของทุกสิ่ง แต่ความจริงเงินคือเครื่องมือไม่ใช่คำตอบ ความลับคือ เราต้องสร้างกรอบความคิดที่ใหญ่กว่าเงิน ต้องมองว่าเงินคือเพียงพลังงานที่เข้ามา เพื่อถูกใช้ให้ถูกทิศทาง คนที่รวยเฉียบพลันแล้วสามารถรักษาและต่อยอดได้ คือคนที่มีวิสัยทัศน์ เขาเห็นเงินก้อนนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ เขาเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ ความรู้ เครือข่าย และประสบการณ์ เมื่อกรอบความคิดใหญ่กว่าเงิน เงินจะไม่สามารถควบคุมชีวิตคุณได้ แต่คุณจะเป็นผู้ควบคุมเงินแทน คุณจะรู้ว่าเงินก้อนนี้อาจจะหายไปได้ แต่ความรู้และทักษะที่คุณสร้างจากมัน จะอยู่กับคุณตลอดไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรวยจริง ๆ ไม่เคยกลัวความจน เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถสร้างใหม่ได้เสมอ ตัวอย่างที่น่าคิด มีคนจำนวนไม่น้อยที่ถูกรางวัลใหญ่ แต่หมดตัวในเวลาไม่ถึง 5 ปี เพราะเขายังคงคิดแบบเดิม ใช้เงินเพื่อโชว์ ใช้เงินเพื่อหนีความว่างเปล่าในใจ ใช้เงินเพื่อซื้อการยอมรับ แต่เมื่อเงินหมด เขาก็กลับไปอยู่จุดเดิม แต่ตรงกันข้าม มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เอาเงินไปสร้างธุรกิจเล็กๆ ซื้อสินทรัพย์ หรือกระทั่งลงทุนในความรู้ใหม่ๆ กรอบความคิดใหญ่กว่าเงินทำให้พวกเขาไม่เคยจนอีกต่อไป ความจริงที่ต้องยอมรับ เงินที่เข้ามาแบบเฉียบพลัน อาจหายไปได้เร็ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือกรอบความคิด คุณจะเลือกให้มันเป็นกรอบเล็ก ที่ทำให้คุณติดกับดักความฟุ้งเฟ้อ หรือกรอบใหญ่ที่ทำให้คุณกลายเป็นนักสร้าง นักสู้ และนักให้ นี่คือทางเลือกที่ทุกคนต้องเผชิญ สรุปปิดท้าย ความรวยแบบเฉียบพลันหรือบังเอิญ อาจเป็นเหมือนโชคชะตาที่มาทดสอบเราว่า คุณพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะจัดการ พร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะใช้มันเป็นบันไดไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง หรือไม่ ทุกความลับตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึง 7 สะท้อนให้เห็นว่า ความรวยที่ยั่งยืนไม่เคยเกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีสติ กรอบความคิด และการลงมือใช้เงินอย่างชาญฉลาด คนที่ไม่พร้อมก็จะเสียมันไปเร็ว แต่คนที่พร้อมจะเปลี่ยนเงินก้อนนั้นเป็นเส้นทางชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดท้ายนี้ ความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณมี แต่คือความสามารถในการใช้เงิน เพื่อสร้างคุณค่า สร้างชีวิต และสร้างความสุขที่ไม่พังทลาย แม้โชคจะหมดไป โชคชะตาอาจมอบความรวยแบบเฉียบพลันให้คุณ แต่ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตัดสินว่ามันจะเป็นความมั่งคั่งชั่วคราว หรือเป็นมรดกชีวิตที่ยั่งยืน
ถ้าเนื้อหาดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน สวัสดีครับ